มองไกลๆก็คือ RS ดีๆ นี่แหละครับ ปึ๊บ ปึ๊ด ยางร้อง ไม่ได้คมมากแต่ smooth นะ ก็คือแบบนุ่มด้วยนิ่งได้อะนะ สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ครับอยู่กับผมนนท์ร้าน Auto Glam ครับเช่นเคยครับวันนี้มีอีกหนึ่งแนวทางมาครับนี่กับ Civic FE ฮะกระแสดีมากๆครับกับรุ่น EL Plus นะครับแต่ลูกค้าคันนี้จัดเต็มครับบอกว่าไม่เอา RS ฮะเหลือเงินมาแต่งจัดเต็มชุดใหญ่ดีกว่าครับก็ต้องบอกก่อนครับ
Okay.
EP นี้ texture หลักๆเลยครับคือล้อครับเป็นแบรนด์ G_Forged ครับ GF03 ครับติดตั้งเข้าไปอยู่ในรถยุโรปแล้วจากรีวิวที่แล้วนะฮะแล้ววันนี้ครับมีมาติดตั้ง1ลำครับกับ Civic FE ครับเดี๋ยวมาดูว่า fitment เนี่ยจะหล่อถูกใจไหมครับเมื่อกี้แค่ลองเทียบเนี่ยโอ้โหยังแบบว่าดูแบบยุ่นดูแบบสปอร์ตดูแบบหลายอารมณ์ครับทั้งเมกามาหมดฮะต้องบอกเลยว่าหล่อจริงๆฮะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปรับชมครับกับล้อครับ GF03 ครับล้อใหม่ครับล้อแท้2ชิ้นนะครับเป็นล้อโรงงานแท้ร้อยครับที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับเป็นล้อแบรนด์อันดับ1ราคาไม่แพงครับแล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่บอกเลยว่าสุดจริงๆครับ
Okay.
กับ GF03 สี Titanium Grey Matte นะฮะหรือสีก้านเท่ากันนะครับขอบดำเงานะฮะแล้วก็ยึดด้วยหมุดโครเมียมนะครับ2ชิ้นแท้ๆนะครับส่วนสเปคล้อเนี่ยก็จะเป็น 18 กว้าง 8.5 offset 35 นะครับหน้าหลังเป็นสเปคเดียวกันนะครับตัวยางนะครับลูกค้าบอกว่าล้อแพงแล้วจะมาเลือกยางถูกๆไม่ได้ครับนี่จัดไปครับกับ Toyo CR1 ครับเป็น 235 40 18 ครับตัวนี้ก็ตัวท็อปสุดจากทางค่าย Toyo เลยครับเป็นตัวรีดน้ำดีนะครับนุ่มเงียบแล้วก็แก้มสวยครับเวลารัดกับล้อที่ดูแพงขนาดนี้ก็ออกมาหล่อแน่นอนฮะล้อดียางดีทรงต้องมาครับทรงสวยด้วยโช้คสตัดเป็นยักษ์เขียวครับชื่อรุ่นว่า Tein StreetadvanceZ นะครับตัวนี้ก็ปรับนุ่มแข็ง 16 ระดับนะครับปรับสูงต่ำเนี่ยจะไม่ได้เยอะนะครับต้องบอกก่อนครับปรับสูงต่ำเนี่ยรุ่นนี้จะได้แค่ความสูงต่ำเนี่ยเล้งอยู่ประมาณสัก 1.5 หรือประมาณ 40 มิลเท่านั้นครับสำหรับคนที่ต้องการความนุ่มความ
Okay.
firm เนี่ยแล้วไม่ต้องการโหลดเยอะเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์ครับเพราะว่าเป็นระบบ twin tube ด้วยนะฮะนุ่มนวลนะครับเก็บรอยต่อถนนได้ดีเยี่ยมนะครับตัววัสดุอุปกรณ์เนี่ยรับประกันยาวนานครับถึง1ปีนะครับทางร้าน Auto Glam เนี่ยก็ปรับเซตสูงต่ำหรือปรับค่า rebound ต่างๆเนี่ยดูแลให้ฟรีตลอดอายุโช้คเลยครับเสร็จแล้วหล่อแล้วทรงมาแล้ว EL Plus อยากแต่งเหมือน RS นี่เลยครับลิ้นหน้าครับคาร์บอนครับงาน Ozaki ฮะผ้าบาง pure คาร์บอนครับลายสวยคมกริบเจอแดดนี่เงาฉ่ำฮะแล้วก็ลิ้นข้างของ Ozaki เหมือนกันนะครับบางเจี๊ยบนะครับเป็นงานบางเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็น pure คาร์บอนเหมือนกันนะฮะอีกหนึ่งตัวที่ต้องมีครับครอบกระจกครับเป็นครอบกระจกงาน Ozaki เหมือนกันครับเป็นงานบางครับก็เดี๋ยวประกอบเสร็จเนี่ยเดี๋ยวไปดูครับว่ามันจะสวยไหมครับเหมือน RS หรือเปล่าเดี๋ยวไปชมครับอีกอันนึงนะครับมี
Okay.
H แดงนะครับเป็น H แดง RS เลยนะครับ ตรงรุ่นนะครับหน้าหลังแล้วก็สติกเกอร์ RS อีกหนึ่งตัวครับ texture เราก็มีนะฮะเดี๋ยวลองไปดูครับ ใส่จริงจะหล่อจะดูแบบเมกาไหมหรือจะไปทางทิศทางไหนติดตามครับไปครับ เสร็จแล้วครับนี่ มาเป็นไง หล่อจัด เรียบร้อยครับ ติดตั้งเข้าไปอยู่ในเจ้า FE เรียบร้อยครับ กับ GF03 นะฮะ เป็นสีเทากันครับ ขอบดำเงา ตัวสเปคล้อเนี่ย จะเป็นล้อ 18 กว้าง 8.5 Offset 35 นะครับ รัดกับยาง
Okay.
Toyo Proxes Sport 235 40 18 ครับ คันนี้ลูกค้าบอกว่าขอโหลดแค่ 2 นิ้วสอดครับ ข้างหน้าเนี่ย50 58 ครึ่งหลัง 59 ครับ เป็นทรงที่ขับง่ายครับ ไม่ได้มีส่วนสูงที่มากจนเกินไป อุปกรณ์รอบคันครับ ที่เพิ่มเติมไปนะครับ ก็จะมีลิ้นหน้านะครับ ลิ้นหน้าเป็นงาน Ozaki นะครับ งานบางเรียวสวยครับ เพิ่มอารมณ์ให้กับหน้าหักๆของเจ้า
Okay.
FE เนี่ยดูแบบหน้าเต็มขึ้นครับ ดูสวยฮะ แล้วก็ครอบกระจกมองข้างนะครับ Ozaki ครับ เนียนๆ ดูเป็น RS อีก step หนึ่งเลยนะครับสำหรับตัวนี้ลูกค้าเพิ่มลิ้นข้างบันไดข้างชายข้างเนี่ยเป็นเงา Ozaki เหมือนกันไม่โล่งเกินไปครับดูเต็มฮะลูกค้าเพิ่มครีบฉลามด้วยครับเป็นงาน Ozaki เหมือนกันครับคันนี้ลูกค้าเติม H แดงด้วยครับเติมให้เหมือน Civic RS นะครับทำไงก็ได้ให้เหมือนนะฮะ ตัวหนังสือ RS ด้านหน้านะครับก็เติมไปด้วยครับมองไกลๆก็คือ
Okay.
RS ดีๆนี่แหละครับ ไม่เหมือน EL พัดแล้ว เดี๋ยวมาดู fitment ด้านข้างดีกว่า ว่าส่วนสูงมันเป็นยังไงนะฮะ หน้า 58 หลังไอ้หน้า 58 ครึ่งหลัง 59 นะครับ ส่วนสูงแบบขับง่ายกำลังดีนะครับ ไม่ขับยากครับแม่บ้านขับได้ โจทย์คันนี้พ่อบ้านบอกว่าเผื่อแม่บ้านขับด้วยครับ ก็จะ ไม่ติดนะครับ ก็เดี๋ยวคันนี้อาจจะมาเติมเบรกนะครับ
Okay.
เหมือนเดิมครับ เติมท่อครับ ท่อตอนนี้ลูกค้ายังเลือกไม่ได้ครับ ว่าจะเอาค่ายไหนอะไรยังไงนะฮะ แต่ fitment สวยว่ะล้อ GF03 อ่ะ มองด้านหลังนี่แบบ ยุโรปอะแนวอเมริกาอะไรมาเนี้ยแบบ ดูสปอร์ตดูหล่อครับ ก็สเปค 8.5 กับ off 35 เนี่ยถือว่า สวยเลยครับ ลงตัวครับล้อแบบดูพอดีเป๊ะเลย ดูแบบว่า ไม่ล้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาเติม camber ได้นะครับให้ล้อมันตั้งตรงคันนี้ลูกค้าไม่ได้โหลดเยอะก็เลยไม่ได้แนะนำใส่ไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้กินยางก็อยากแก้การเรื่องกินยางก็มาเติมได้ครับสำหรับ camber หลังนะครับสำหรับ Civic ทุกรุ่นนะครับดูเต็มดูหล่อครับสวยนะครับ Auto Glam จัดให้หล่อทุกคันแน่นอนฮะเดี๋ยวพาไปลองด้วยดีกว่าครับกับ feeling ชุดโช้ค Tein StreetadvanceZ นะฮะว่ามันจะ feeling ประมาณไหนไปครับ สัมผัสแรกนะฮะ นุ่มว่ะ นุ่มเอาเรื่องอะนุ่มแบบ ไอตัว Profender Fit Z ก็นุ่ม feel นี้เลยนะ ก็ตัวนี้นะครับผมเป็นเท้าความก่อนครับเป็น Street Advance นะครับ Tein นะฮะ ที่ปรับนุ่มแข็งได้16ระดับแต่ตัวนี้จะปรับสูงต่ำเนี่ย จะปรับที่ค่า K สปริงนะครับจะไม่ได้สไลด์กระบอกเหมือนโช้ค strut รุ่นอื่นๆนะฮะสูงต่ำเนี่ย
Okay.
range จะอยู่ได้ประมาณสัก1นิ้วถึง1นิ้วครึ่งเนี่ยจะขับดีนะฮะถ้ามากกว่านั้นเนี่ยอาจจะขับไม่ดีนะครับเพราะว่าระยะ stroke สปริงเนี่ยจะเพี้ยนนะครับ ก็คันนี้นะครับผมโหลดไปประมาณ 1.5 นะครับหรือประมาณ40 มิลนะครับจากของเดิมแล้วก็ปรับ
Okay.
rebound ไปตอนนี้นะครับหน้า8นะครับรุ่นนี้ปรับได้16นะครับผมปรับหน้าไป8หลังตอนนี้ปรับไป7นุ่มเอาเรื่องครับนุ่มมากอ่ะคือลูกค้ากลัวความแข็งกระด้างครับไม่อยากได้โช้คที่มันแข็งหรือมัน กระด้างตึงมากกว่าโช้คเดิมเนี่ยก็แนะนำเป็นตัว Tein StreetadvanceZ ตัวนี้ครับ feeling เนี่ยคือ หนึบกว่าเดิมครับแต่ไม่แข็งไม่กระด้าง นวลนุ่มนะฮะ
Okay.
เรื่องความเร็วไม่มีปัญหาครับ100 140นิ่งสบายนะครับ โอ้ขับสบายจริงๆ ปึ๊บเข้าโค้งดูที่ย้วยไหม60ปั๊บ นุ่ม ไม่ย้วยนะลองเข้าอีกทีนะปึ๊บ ปึ๊บ ยางร้อง smooth ดีกว่า smooth ไม่ได้คมมากแต่ smooth นะ smooth แบบ ไม่มีเซไม่มีเซฮะ เนียน เดี๋ยวเราไปลองดูความเร็วอีกทีนึง เรามาดูความเร็วกันบ้างดีกว่าครับว่า Street Advance Z กับความเร็วเนี่ย มันจะแตกต่างไหมครับกับ strut ทั่วไปที่เราติดตั้งกันบ่อยๆนะ เดี๋ยวผมจะทำความเร็วไปขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยคมอยู่พวงมาลัย โอ้ย นิ่งจัด
Okay.
ก็คือแบบนุ่มด้วยนิ่งได้อะนะ เป็น feeling
นั่งหลังนี่คือแบบนุ่มเลย
นุ่มไหม
ไม่มีอาการดีดเลย
ข้างหลังไม่มีเลยใช่ไหมไง มือกล้องผมนั่งหลังนะครับ คอยรอยต่อคอสะพานก็ เนี่ยครับ2สะพานแล้ว ถือว่านุ่มครับ ชื่อโช้คเดี๋ยวนี้ บอกได้เลยว่า แบบดีว่ะเป็นแบบ material ต่างๆการเซ็ตเขา เหมือนแบบเอารถจริงๆไป test แล้วก็เซ็ตมาเนี่ยถือว่า ลงตัวมากๆครับ สมัยก่อนเนี่ยเคยคนที่เคยใส่โช้ค strut ปรับเกลียวเนี่ยจะรู้เลยว่าแบบ มันต้องแลกมาด้วยความแข็งกระด้างนะฮะ แต่เดี๋ยวนี้โช้ค strut เนี่ยโช้คใหม่เนี่ยนุ่มกว่าโช้คเดิมอีกบางทีไม่ได้นุ่มกว่าโช้คเดิมแบบแน่นหนึบไม่กระด้างขับดี firm กว่าโช้คเดิมแบบเยอะเลยครับคนละ feeling เลยคือการโหลดเนี่ยคนที่โหลดส่วนมากเขาต้องการอยากได้ทรงสวยนะครับแต่โจทย์ทรงสวยเนี่ยรถก็ต้องขับดีด้วยนะฮะอย่างโช้ค strut ที่เราเลือกเนี่ย ก็ต้องเลือกให้ตามโจทย์ตามการใช้งานนะฮะ อย่างคันนี้ลูกค้าโจทย์ต้องการโหลดไม่เยอะนะครับแล้วก็อยากได้ความนุ่มนวลที่ เหมือนเดิมนะครับหรือไม่ได้แข็งกระด้างเนี่ยก็แนะนำเป็นตัว Tein StreetadvanceZ ตัวนี้นะฮะ StreetadvanceZ ตัวนี้ทำมาตอบโจทย์สำหรับรถ Street Use นะครับใช้งานชีวิตประจำวันทั่วไปโหลดไม่เยอะนะฮะแล้วก็ ต้องการ performance ที่ดีกว่าโช้คเดิมเนี่ยขับเร็วได้ความเร็วสูงได้เนี่ยก็แนะนำเป็นตัว Tein StreetadvanceZ ตัวนี้นะฮะ สำหรับใครที่แบบว่าไม่เข้าใจเรื่องโช้คก็ สอบถามเข้ามาได้ครับทักมาถามหรือโทรมาสอบถามเลยก็ได้ครับเพราะว่า ร้าน Auto Glam ยินดีให้คำปรึกษาอยู่แล้วครับสำหรับเรื่องโช้คเนี่ยต้องบอกเลยว่า หลายๆคนไม่ค่อยรู้เรื่องนี้สักเท่าไหร่ครับ เพราะหลายๆคนต้องการ โช้คที่ตอบโจทย์กับการใช้งานจริงๆเนี่ยก็จะแนะนำให้ครับ
Okay.
นี่ลองในโค้งบ้างสินะ ในโค้งในโค้ง แงด ในโค้งในโค้ง ในโค้งต้องบอกว่า ก็ คือมันก็หนึบขึ้นนะครับ แต่อาจจะไม่ได้คมกริบอะไรขนาดแบบ ตึงแน่นเลยอันนี้ก็จะมีแบบว่า อาการที่แบบนุ่มในโค้งอ่ะ
Okay.
เพราะโช้คที่เกิดปรับแข็งเนี่ยในโค้งจะคมมากแต่เนี้ยจะไม่ได้คมอะไรขนาดนั้นแต่จะได้ความนุ่มนวลเหมือนเดิมนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวลองดูเนินนี้สิลองโดดสิปึ๊บ ปึ๊บ นุ่มครับ นุ่มหนึบ ก็ประมาณนี้ครับเหมือนเดิมเลยครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวไปส่งงานลูกค้าก่อนนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับฝากกดแชร์ครับฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับกดติดตามไว้นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันครับว่า รถรุ่นอะไรอีกนะฮะวันนี้ FE ครับกับแนวทาง อเมริกาครับ G-Force สวยครับฝากหนึ่งผลงานครับ ประมาณนี้ฮะ ไปแล้วครับเดี๋ยวเจอ EP หน้าครับสวัสดีครับ